ได้ชัยบวงสรวงในกล้องละคร ยะวัดหังขอให้ประสบความสำเร็จอิวาปมังได้เลิกได้ชัยเทียนถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายองค์พระพิฆเนศท้าวมหาพรหมเจ้าที่เจ้าทางเทวดาอารักษ์ทุกดวงวิญญาณยะวัตโตนังอันเทวโตนังข้าพเจ้าชื่อ ขอให้ประสบความสำเร็จอิวะประมังทั้งในประเทศและต่างประเทศได้เลิกได้ชัยขอจุดเทียนชัย ยังพันเตสิทธิวายัง เอสาธุ นมัสการพระแม่ธรณีพระคงคาพระภุมเทวากมามิหัง การแสดงสักการะบูชา รายยะวะโตนังพันเตวะโตนังสาธุโลมหาภุมา กมามิหังพันเตปาโมขังการทีนังยังปตวาบวงสรวงเปิดกล้องละครโอเทวรามจกา มหาเทวะยังพันเตนามะ อำเภอเทพยดาฟ้าโชคร้ายยะวะโตนังพันเตวะโตนังสาธุโลปตวาภุมหังยังจักาโหตุโคนามะพันเตสาธุโลมหาภุมาธรรมนามะอำเภอท่านทั้งหลายเจ้ามหาราชาภูมิวันโต มีการแสดงบวงสรวงเอาเลิกเอาชัยเอาประสบความสำเร็จได้ตั้งเครื่องเส้นบวงสรวงบูชาสักการะยาวะโตนังพันเตวะสาธุมันเตโสภุเทวนังมหาพระเวททรงประสิทธิให้มหาพระเวทเป็นมงคลเทวยังโหตุโคนายังอริยสัจจังภิกเววหังนิมุตตังยาปมังโหตุโคนามะอำเภอเทพยราอยู่ในอากาศธา ทุกขเทวา โคนามะพันเตสาธุโนด้วยดวงจิตอำนาจแห่งพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณเทวยังโพพระสยามเทวาธิราชกษัตริย์ทั้งหลายที่ล่วงลับไปในอดีตผู้มีคุณต่อแผ่นดินนี้ ความสำเร็จยะ โออุปัตตวาภุมมานังยังยกา พันเต อานรายเทวยังมหาภุมาเองวาโสบุพเพวยังสวรรค์นมัสการจาตุมมหาจานิกามหาพรหมสวรรค์นมัสการดาวดึงส์นี้โสวะนังยังพันเตนาม อานโมพุทธายะอิวาปมังกฉามิ เหติอริยสัจจัง อำเทินมนเทวามนมหามนเทวยังอุตัตตวาเสยังอิวาปมังมหามนพระมหาจุติสัพพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะโพธรัตนังธัมมรัตนังสุภาติอริยสัจจังภะเววังจะมหาบวงสรวงบูชาวานังอาภุมากมังยังอันเตปาโมขังสารทีนังยังอุปัตตวาเดชวาโส สาราชาปุเทวาโสกตาปุรานังตุเมติถวายบวงสรวงบูชาเทวดายังพันเตเดโยรมิ มหาพรหมามังยังพันเตปาโมขังสารทีนังยังปัตตวาเดชวาโส โสตุเมติอริยสัจจัง นิมุตตังยาปมังโหตุโกนามะ อันเตสาธุ สาธุ อันเตสาธุ ตังยาสมังโหตุปาตวายมหาบวงสวงบูชาเทวดายังพันเตเดโชรมีมหาราชาเทวโส ตาปรานังตุเมตุยยาตา พันเตเดโชรมีมหาภมานังเทวานังจุติมหาจุติเทว
เลยค่ะ ขออนุญาตกล้องนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะพร้อมนะคะหนึ่งสองสามนะคะหนึ่งสองสาม อีกตัวนึงกลับมานิดนึงค่ะขอบคุณค่ะ โอเคพร้อมค่ะหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะหนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะ
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับ หนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับสุดท้ายครับหนึ่งสองสามครับ โอเควิดีโอครับ
อ่ะพี่อาร์ตคะชีวิตภาคสองเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ชีวิตภาคสองเหรอ เป็นยังไงบ้าง ก็เป็นละครที่สนุก
เออ
เป็นละครที่มีความลุ้น มีความเชื่อดเฉือน อ่า ชิงไหวชิงพริบอืม
อ่า เขาบอกว่าเรื่องนี้คือเป็นการรวบรวม star power
โอ้โห ถูกต้อง ก็ตอนดูหน้าแต่ละคนสิฮะ
ใช่ เออ
แรงๆทั้งนั้นเลย
เออ
<laughs> ใช่ คือเราได้นักแสดงที่เรียกว่า มีความสามารถ มีฝีมือแต่ละคนมาประชันบทบาทกัน
อ่าก็ cast แต่ละคนคือได้มายังไงบ้าง ในการเลือก
ได้มายังไงล่ะฮะ
พี่ปอน
พูดยากนะ ใช่จ้างมา <laughs> ไม่ใช่ คือเราก็เลือกจากคนที่หนึ่ง เราอยากร่วมงานด้วย
เออ
สอง ใครที่ อ่ะบางคนเราเคยเห็นแล้วแล้วอยากเห็นเขาอีกที่มาประชันกันอย่างอย่างอาตู่หรืออย่าง
อืม
พี่กอดที่เคยเล่นแล้วอยากเห็นอีกใช่ไหมครับ
อ่า
หรือบางคนไม่เคยเห็นเขาในบทบาทนี้และอยากเห็นเขาในบทบาทนี้ ใครที่ว่าเล่นบทนี้แล้วจะแซ่บสุด ใครที่ว่าเล่นบทนี้แล้วจะมันสุด
เออ
เราก็เลือกมาให้มันจ๊ะกันปะทะกันครับผม
ก็เรียกว่าฟาดฟันกันเต็มที่เลย
ฟาดฟัน ฟาดฟันกันในหลายรูปแบบด้วย
เออยกตัวอย่างสักหนึ่งรูปแบบได้ไหมคะ
เออคือจริงๆถ้าถ้าถามว่าละครแซบเนี่ยมันต้องต้องมีตบไหมอ่ะเราก็มีให้แต่เราไม่ได้เน้นนะเพราะจริงๆเราเน้นความชิงไหวชิงพริบการฟาดฟันด้วยวิธีการคิดมากกว่า
เออ คนดูจะได้เห็น อะไรบ้าง
คือนอกจากได้เห็นนอกจากจะได้เห็นนักแสดงยอดฝีมือที่มาประชันกันแล้วนะผมว่าจริงๆเรื่องนี้
อืม
สิ่งที่ได้นอกจากความสนุกซึ่งเป็นพื้นฐานแล้วเนี่ยผมว่ามันจะได้เรื่องความ ครอบครัว การรู้จักใช้โอกาสที่มีอยู่ให้ดีที่สุด หรือแม้ว่าเมื่อเรามีโอกาสที่จะแก้ไขแล้วเราก็ควรจะทำมันให้ดีที่สุดครับผม
ก็คือแฟนๆจะได้ร่วมพิสูจน์ความจริงไปกับตัวละคร
ถูกต้องครับพิสูจน์ความจริงแล้วก็เอาใจช่วยตัวละครให้ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องครับ
อยากทราบว่าแต่ละคนรับบทเป็นเป็นใครกันบ้าง
เชิญแต่ละคนเลยดีกว่า ครับ อาตู่ครับ
ดีใจมากนะครับที่ได้มาร่วมงานในละครเรื่องนี้ เพราะว่า อย่างกับพี่อาร์ตเนี่ยยังไม่เคยร่วมงานกันเลย แล้วก็มีนักแสดงอีกหลายคน พี่ก๊อตนี่เป็นเรื่องที่สองที่เจอกันนะครับ ทีนี้ก็มาถึงคริสยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะบิน พี่ต้องเน่งหรือว่าปลื้มนะครับอย่างเบนนี่เล่นด้วยกันแล้วตอนใต้ล่า นะก็ เป็น เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับ เราได้ความรู้จากนักแสดงรุ่นใหม่ๆด้วย แล้วเราก็มีความสุขกับการแสดงมากครับเรื่องนี้
คริสนะ
จ้า
ค่ะก็คริสเล่นเป็นลตานะคะ เล่นเป็นคนดีคนดีมากๆใช่เล่นเป็นคนดีสุด
ๆอืม
เป็นคนรักครอบครัว
ๆเป็นคนรักครอบครัวมากๆ แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวได้ค่ะ บอกได้เท่านี้เลย
ใช่
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว
เหมือนไม่จริงอันนี้คือเหมือนไม่จริง
ไม่ อันนี้เรื่องจริงทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว แต่เป็นคนดีหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูเอง
ถ้านางร้ายคนนี้
ร้ายกว่า
มาถึงก็ร้ายเลยฉากแรกที่โผล่
ไม่แต่ว่าใครจะดีจะร้ายอะอยู่ที่ใครเป็นคนเล่านะคะ
ต้องครับ
มองจาก angle ไหนใช่
อ่ะ
ครับผมเป็นชาวสวนครับ ก็เป็น เป็นตัวละครที่ชื่อจริงๆต้องบอกว่าชื่อเดียวกับ อาตู่คือปรเมศ ก็คือเป็นคนที่ อยู่ในร่าง
อาตู่มาใช้ร่าง
อาตู่มาอยู่ในร่างเราเพราะฉะนั้นก็มีอะไรท้าทายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคนในครอบครัวไม่มีใครรู้จักเราเราต้องหาทางพิสูจน์ครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อให้ ผ่านอุปสรรคไปได้และไอการพิสูจน์นั่นแหละที่มันเป็น keyword ของเรื่อง
ครับ
ค่ะเบนนะคะรับบทเป็นนิถาค่ะเป็นเล่นเป็นน้องสาวพี่คริสค่ะเป็นคนดี
รักครอบครัวเหมือนกัน
รักครอบครัวรักการจริง
ทุกคนอยากเป็นคนดีหมด
ๆให้ให้ทุกคนลุ้นแล้วกันว่าเป็นคนดีหรือไม่ดี
ดีจริง
ดีดีต้องรักแน่
รักความถูกต้องอะไรประมาณนี้
ครับ สวัสดีครับผมปลื้มนะครับผมรับบทเป็นวายุครับก็ในเรื่องนี้ก็เรียกว่าเป็น supporter โนหนึ่ง หมายถึงว่า <laughs> คอยเป็นคนแรกๆที่รู้ว่าพี่ก๊อตเนี่ยจะเป็นคุณปรเมศแล้วก็เป็น คนแรกๆแรกๆแต่ไม่ใช่คนแรก ใช่ครับแล้วก็ร่วมตามหาความจริงไปกับตัวละคร
ครับ
ค่ะ ก็บินค่ะรับบทเป็นปิ่นนะคะ ก็เรียกว่าเป็น
เป็นคนดีอีกไหม
เป็นคนดีดีดีจริง ๆนะคะ
ดีนะ
ก็จริงๆเป็นคนรักครอบครัวค่ะ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ทำได้ทุกอย่างเพื่อคนที่รัก จริง ๆ คล้ายๆ คล้าย ๆ ของพี่คริส แต่ว่าก็ต้องดูว่าจะมาฟาดฟันกันตรงไหน ต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็เข้มข้นดราม่า คือไม่ใช่ดราม่าแค่เรื่องแบบว่าตีกัน แต่ว่ามันเป็นดราม่าครอบครัวที่ทุกคนอาจจะเจอได้ในชีวิตประจำวันก็ได้ แต่บินบอกได้เลยว่า บินได้เจอกับอเวนเจอร์ของการแสดงแล้ว ทุกคนพลาดไม่ได้จริงๆ เพราะว่าทุกคนใส่เต็มมากๆค่ะ แล้วก็ทุกคนเต็มที่มากๆฝากด้วยค่ะ
พี่ตรงพี่ตรง
พี่ต้องเป็นวันดีค่ะ
พี่ตรงนี้
วันนี้เป็นใครครับ
วันดีก็คือชื่อช่องนั่นเอง
เย้
เป็นแอปแอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชันของช่องวัน ก็คือชื่อวันดีค่ะ เป็นเพื่อนรักกับอาตู่ก็ก่อนเข้าฉากก็ต้องไหว้แล้วก็ขออนุญาตขออนุญาตปีนเกลียวอาตู่ตลอด เพราะว่าเป็นเพื่อนรักสนิทกันมาก ก็คือยืมเงินพูดคำหยาบด้วยได้อะไรแบบนั้นเลย ก็ค่ะ แล้วก็เรื่องนี้สำหรับตัวเองนะคะ รู้สึกว่ามันสอนให้เราเห็นคุณค่าของปัจจุบันขณะว่าถ้าเราทำดีที่สุดแล้ว แต่ว่ามันยังมีปัจจัยอื่น แวดล้อมเข้ามาที่ทำให้เราต้องเป็นไปตามการกระทำของเรากรรมะของเราเนาะเราก็แค่ทำปัจจุบันขณะให้มันดีที่สุด
สา
ธุ
<laughs>
ในนี้ใครที่พี่ก๊อตกับ พี่ก๊อตกับอาตุที่ต้องแบบว่าเหมือนแบบสวิตช์มาอยู่ในคนเราอาตุต้องมาอยู่ในร่างพี่ก๊อตมันมันแสดงยากไหมคะเพราะว่าเหมือนเราต้องเอา character
ไม่รู้ใครยากกว่าใครนะใครยากกว่าใครฮะ
ก็ก็มีบ้าง
มีบ้าง
นะครับ
ต้องสังเกตกันแล้วกันตลอดเลย
ตั้งแต่แรกเลยนะครับอย่างพี่ก๊อตเขาเล่นอย่างหนึ่งเราก็ต้องมองว่าท่าทางการเล่นเป็นยังไงต้องพยายามเรียนให้เหมือนนะครับ
ครับผมก็ต้องสังเกตอาตูทุกอิริยาบถเหมือนกันครับเพราะว่าด้วยความที่มันมี condition หลายอย่างด้วยความที่อาตูมาอยู่ในร่างคนหนุ่มที่มันมีความกระฉับกระเฉงเราจะทำยังไงให้ตรงเนี้ยมันเข้ากันได้มากที่สุดซึ่งต้องผ่านการปรึกษาพี่อาร์ตด้วยผ่านการคุยกับหลายหน่วยด้วยแล้วก็ทั้งพี่คริสทั้งเบนทั้งบินช่วยกันหมดเลยว่าเอ๊ะแบบนี้เป็นยังไงแบบนี้เป็นยังไงครับ
ให้พี่อาร์ตการันตีหน่อยค่ะกับละครเรื่องนี้
เรื่องนี้อย่างที่บอกว่าโดยอย่างแรกเลยอ่ะที่พอเราได้อ่านผมรู้สึกเฮ้ยมันเป็นพล็อตที่สนุกมาก มันเป็นพล็อตที่แบบ เอ้ยคิดได้ไงอ่ะเอ้าคิดนี้ก็ได้เหรอเอาคิดนี้ก็ได้เหรอแล้วมันชิงไหวชิงพริบกันมันกันเอาคืนกันคนนี้เอาคืนคนนี้เอาคืนอีกอย่างหนึ่ง เออมันมาสนุกตรงนี้และประกอบกับพอเราได้นักแสดงที่แต่ละคนแบบ เขาเรียกว่าให้เกินบทอ่ะ
อ่าฮะ
ทุกคนเล่นจนเกินบทคนนี้ก็เต็มไงอ๋อเธอใส่งั้นฉันใส่งี้เธอใส่งี้ฉันใส่งั้นมันมันเลยกลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัวและสนุกมากก็คาดหวังว่าผู้ชมก็จะได้สนุกไปกับเราครับ
พี่อาร์ตฝาก
งั้นก็ขอฝากละครชีวิตภาคสองไว้นะครับเร็วๆนี้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดแน่นอนว่าสนุกประทับใจและได้ข้อคิดแน่นอนครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เราขอ insert
อินเสิร์ตต้องทำยังไงครับ
insert
แล้วจะโดด
อะไรนะ
ไม่ได้ใหม่ไหมนะ
ทุกคนทีมก๊อตค่ะ
เออ
ทีมผม
เรียบร้อยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่พีชมีสั่งไป